งบอกนะคะถึงพลังงานตัวเลขด้วยนะคะ ความหมายของตัวเลขอิทธิพลของตัวเลขนะคะ ผู้ที่อยู่ภายใต้อิทธิพลตัวเลขต่างๆ นี้นะคะ จะมีผลกับกับดวงชะตาของคุณนะคะ ไพ่ใบแรกเลยเนาะไพ่หมายเลขห้าศูนย์นะคะ คือพระพิฆเนศค่ะ หมายถึงความรู้นะคะ คนเป็นคนที่ ลิ้นรวยละนะคะ คุณเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถมีสติปัญญาดีนะคะ เป็นคนที่นะคะมีคุณธรรมในใจสูง จะเป็นคนที่ประสบโชคดี มีความสำเร็จสมหวังในทุกสิ่งนะคะ ที่คุณปรารถนาอย่างแน่นอนนะคะ องค์พระพิฆเนศนะคะ เป็นเทพในศาสนาฮินดูนะคะ เป็นอีกหนึ่งนะคะที่พึ่งทางใจของคนไทยหลายคนมากๆนะคะ ถือได้ว่าเป็นเทพเจ้าที่อยู่กับคนไทยมาอย่างช้านานนะคะ มีความเชื่อว่าองค์พระพิฆเนศนะคะ จะช่วยขจัดอุปสรรคอีกทั้งยังช่วยให้คุณนะคะ ประสบความสำเร็จนะคะ ความสุขสมหวังดังที่ใจปรารถนานะคะ เป็น มหาเทพนะคะที่ทรงภูมิปัญญาที่ยิ่งใหญ่มากๆนะคะ บูชาง่ายด้วยเนาะนะคะ จึงเป็นที่นิยมของคนไทยในปัจจุบันอย่างมากนะคะ พระพิฆเนศเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าคชานันนะคะ ซึ่งเป็นพระโอรสของพระพระศิวะกับพระแม่อุมาเทวีนะคะ มีลักษณะกายเป็นมนุษย์นะคะ มีเศียรเป็นช้าง มีพระกรรณกว้างใหญ่ มีงวงอันยาว มีงาข้างเดียวนะคะ โดยลักษณะรูปร่างของพระองค์แสดงถึงความเป็นสิริมงคลนะคะ ความหมายในแต่ละส่วนของนะคะร่างกายของพระองค์นะคะช่างสำคัญอย่างมากเลยนะคะ ทำอะไรหลายๆอย่างได้ในเวลาเดียวกันนะคะ ตอนนี้เวลาเนี้ยนะคะ คุณเพิ่งไปขอพรกับองค์พ่อพิฆเนศมาไหมนะคะ คุณสวดนะคะคาถาโอมศรีคเนสายะนมหาอยู่หรือเปล่านะคะ คุณทำอยู่ทุกวันไหมนะคะ สิ่งนี้นะคะจะถูกประทานพรจากเบื้องบนเนาะ อิทธิพลของหมายเลขห้าสิบนะคะบ่งบอกถึงความสำเร็จนะคะ เป็นเลขที่ดีมากๆ เป็นคนที่มีสติปัญญาดี มีคุณธรรมนะคะ มีโอกาสได้เดินทางไปต่างประเทศค่ะ จะมีโชคในต่างแดนนะคะ ชีวิตจะประสบความสำเร็จมีบุญหนุนนำชะตามากๆนะคะ มีญาณวิเศษ มีญาณอย่างรู้นะคะ มี สัมผัสที่ดีมากๆนะคะ sixth sense นะ เข้าใจในสิ่งต่างๆได้เองนะคะ อย่างไม่น่าเชื่อมากๆนะ อย่างบอกเนาะ บางสิ่งบางอย่างคุณไม่ต้องเรียนรู้อะไรเลยนะ อยู่ดีๆคุณก็รู้รู้ถ่องแท้รู้จริงนะคะ เรียนรู้ได้เร็วนั่นแหละนะ เรียนรู้ได้ง่ายนะคะ เป็นคนที่จะมีโชคดีอยู่เสมอนะคะ มีความเชื่อในเรื่องลี้ลับนะคะ มีความเชื่อในเรื่องของธรรมชาติและมักมีนะคะ ญาณสัมผัสเกี่ยวกับสิ่งพิเศษที่เหนือธรรมชาติด้วยนะคะ พลังงานของคนนะคะที่ บูชาองค์พระพ่อพิฆเนศนะคะ แล้วก็ศรัทธาในพระองค์นะคะ การเริ่มต้นการทำงานใดๆนะคะ องค์พระพิฆเนศนะคะ ก็เปรียบเสมือนนะคะครูบาอาจารย์นะ ถ้าทำงานเกี่ยวกับศิลปะศิลปินต่างๆนะอย่างที่แม่หมอเปิดหน้าไพ่มานะ อาจจะเป็นคนที่เพิ่งไปขอพรต่อพระองค์นะคะ การทำสิ่งต่างๆ ด้วยอย่างแม่หมอนะคะ ในการเปิดไพ่ทำนายดวงนะคะ ก็เป็นสื่อกับองค์พ่อพระพิฆเนศเช่นกันนะ พลังงานไพ่